แต่แต่ว่าผมผมก็ อ่าโอเคโอเคก็เคลียร์ไปก่อนแล้วตรงนั้นอะ
อืมขอแป๊บเดียวนะ
อยู่ดีกูก็งงสายฟ้าเดินมาหากูบอกว่าพี่ผมไม่ได้ไปช่วยแล้วนะ
ก็คือว่า ผมไปงัดร้านการร้านบน แล้วเขาตายอยู่ แล้วแฟนเขานั่งอยู่บนรถผมก็เลยบอกว่า ผมก็ไปคุยกับเขาว่าผมขอลองขับรถหน่อยนะ แล้วผมก็ขับไปกลับอ่ะแล้วผมก็เอามาคืนที่รถเขา แล้วเขาก็ แล้วตอนแรกก็ไม่
ไม่ไม่ไม่มันมีมันน่าจะตรงนั้นนึกว่าไม่ได้หรอกมึงได้ขับรถไล่ยิงหรือเปล่า
แล้ว ไม่
วันนี้เรื่องใหญ่นะกูบอกก่อนนะ
ไม่ได้ขับรถไล่ยิงเลย
ม้ามันเรื่องไอ้ดอก
ผมคุยกับเขาแล้วผมก็นั่นแล้ว พอเออแล้วเพื่อนเขาก็มา แล้วผมก็ไอบอกให้เรียวให้ศพเขาขึ้นไป
อืม
แล้วเขาก็มาบอกว่าเหมือนว่าแบบว่า เหมือนเราแกล้งเขาอะ
อืม
แต่ว่าแต่ว่าเขาไม่อยู่นะไม่มีเขาอยู่แค่คนเดียว
ไม่เขือแต่แต่แต่อันนี้พี่แบบไม่ได้เข้าข้างเขานะคือเราจะยืมของเขา
ไม่พี่เจตนาผมไม่ได้จะทำอะไรเลย
อ่าเข้าใจเข้าใจมันอาจจะเข้าใจผิดกันพี่พี่เข้าใจนะ
ผมแค่ลองขับเฉยๆ ผมได้
แบบเออเราอาจจะแบบเล่น
แล้ว ผมไปผมไปขอโทษเขาแล้วนะ
ไม่ไม่มึงฟังก่อนแต่ถ้ามึงเล่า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 สิ่งที่แบบไม่ตรงกับเขาเขาก็เขาก็ไม่นี่หรอกนึกออกไหมนึกนึกนึกเข้าใจอยู่ใช่ปะแต่ว่ามึงลองแต่แต่กูก็ไม่ได้ว่าไม่ไม่
ผมเข้าใจ
ไม่ไม่ไม่เชื่อมึงนะแต่ว่า
ดี
เออนั่นแหละฟ้าลองลองมาคุยกันดูเพราะพี่ก็ไม่
เนี่ยเนี่ยผมให้น้องจะให้น้องมาคุยเนี่ยพี่
ไม่รู้เหตุการณ์
อืมอืม
ไอ้วันเนี้ย
เผื่อโดนช้อนต่อด้วยนะกูบอกก่อนเลยนะ
ใคร ที่ไปงร้านอ่ะเนี่ยที่มีปัญหากับเขาเนี่ย
โคตรซวยเลย
มาเล่าให้เขาฟังดิ
ของเราไม่แบบ ไม่ได้พอเล่นสองแก๊งอะพอเล่นแก๊งเดียวอะ อันนี้ถือถ้าเล่นสองแก๊งถ้าเป็นแก๊ง tier สองอะไหว แต่อันนี้อันนี้ tier หนึ่งเหมือนกัน tier หนึ่งสองแก๊ง จบวันนั้นมามาเล่น
ใครอยู่มั่งที่ไปอ่ะ
tier หนึ่งอันนี้ต่อ
มีเซนมีซังเตมีใคร
มึงไม่ต้องแปลกนะทำไมของมันไม่ค่อยมีเพราะกูไม่ได้เสก
แต่มึงเล่าให้เขาฟังเลย ว่าต้นเหตุมันเกิดจากอะไรอะไรยังไงบ้าง
ตอนตอนแรกอ่ะ เพื่อนผมมันมือผมผมอ่ะไปงานร้านมันนั่งข้างผม แล้วคราวเนี้ย เอ่อคนใน SMD เขานึกว่าเป็นประชาชน แต่เพื่อนผมอ่ะตอนนั้นยังไม่ได้ใส่เกราะ
อืม
แต่ตอนลงแต่ตอนแบบ เขาผมตอนนั้นผมตายใช่ไหมแล้วเขาออกไป แล้วเพื่อนผมก็มาชุบเพื่อนผมใส่เกราะเข้ามาชุบ แล้วเขานึกว่าเป็นเป็นประชาชนเขาก็โพสต์ทวิต ผมก็ฝากพี่จ่อยฝากหลุยไปบอกว่าแบบเออไม่ใช่ประชาชนเป็นคนในแก๊ง
อืม
แล้วคราวเนี้ย พอมาร้านที่สองร้านมือสอง เขาก็เออมาฆ่าพวกผม
ครับ
แล้วก็เพื่อนผมว่า บอกว่าบัฟว่าตายดังๆอะพี่
อ่าอ่าอ่า
อ่าแล้วนั่นก็อันนั้นก็ผ่าน
อ่าเพื่อนเราบัฟใช่ไหมหรือว่าพวกพี่แบบพวกน้องมันบัฟ
น่าน่าจะเป็นฝั่งพี่ครับ แบบบอกว่าตายดังๆอ่ะ
อ่ะฮะเข้าใจครับเข้าใจร่างไงต่อ
สามร้อยรับแอดเฟสปะครับห้าร้อยห้าสิบห้า
ผมไอสองร้านนั้นไม่อยู่อยู่แค่ผมอยู่
สามร้อยรับแอดเฟซปะครับห้า
แค่
ก็ในมุมมองผมนะพี่
รับพันห้าครับนารากุลขอบคุณครับสองร้อยขอบคุณครับ
มันจะมีสองสองสองครั้ง
ขอบคุณครับน้องน้องเลิฟของ
ตอนแรก ร้านใหม่ร้านเลนชมพู
ที่พี่รัก
เขาขึ้นมาขับ อาร์ แปด ขับขับเล่นไปขับมา อันนั้นผม อันนั้นผมแบบในมุมมองผมนะพี่ แล้วก็ร้านบนอ่ะ ผมไม่ได้อยู่ ก็ก็ให้คนคนในแก๊งผมเล่าเลยพี่
อืมไอเซนอยู่ไหม ไอเซนอยู่ปะแล้วใครอยู่ไอทาโร่อยู่ไหม
โอ้ยมีแต่เรื่องคุยจะจะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นไอ้เหี้ย
หลบอยู่มีแล้วเหมือนเซนมา
คนไหนที่มันไม่เข้าใจพี่ต้องให้พ่อแม่มันตายก่อนอะถึงเข้าใจ
ถูก
มึงรู้เหตุการณ์มึงก็เล่าให้พี่ตอง
สุปกรณ์
แล้วเราเราลองถามแฟนเราดิว่าพี่ได้ขอยืมขับลองขับไหม
ผมมันมันบอกว่ามันไม่ได้พูดอะไรพี่แต่ไม่แต่มันอีกอย่างหนึ่งพี่คือมันไม่ใช่คนในแก๊งอ่ะไอ้อันนั้นอ่ะ ผู้หญิงนั่นอ่ะ
ไม่แต่ว่าตอนตอนเราตายเออพี่ก็บอกเขาอ่ะขอลองขับหน่อยปุ๊บแล้วก็ขับมาแล้วก็มาจอดคืนที่เดิมเลยนะ
นั่นแหละผมไม่ได้
มาจอดหน้าร้านเราเพราะเราเราพี่เพื่อนเรามาพี่ก็ให้ศพเพื่อนเอาศพเราให้เพื่อนเราไปชุบถูกไหม
ก็คือคือก็คือยืมขับแค่แป๊บเดียวก็ไม่ไม่นานใช่ไหมไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำ
ไม่ถึงแค่ลองลองขับ
ไอ้นั่นมาเล่า
เอาไปห้าร้อยก่อนครับอีกหนึ่งพันค่อยว่ากัน
นารากุลปะ
รอบนึงแล้วเขาก็ขับวนต่อ
ขอบคุณครับนารากุลขอบคุณครับนารากุลขอบคุณครับน้องเลิฟ
ต้องให้คนนั้นเล่าให้ฟังครับ
ขอบคุณครับ
เพราะคนนั้นเป็นคนโดนครับ
ขอบคุณครับน้องเลิฟ
ในร้านผม
อีกพันหนึ่งค่อยมาให้พี่ก็ได้
แต่ที่มันเล่ามามันบอกว่ามันไปขอรอบนึงแล้วแต่ฝั่ง SMD ไม่ได้ยินหรอเห็นเห็นมันพูดครับว่าไม่รู้ว่าไม่ได้ยินหรือเปล่าก็เลยขับออกไปวนอีกรอบนึง
ไอ้ร้านบนผมอยู่ผมไม่ได้ยินใครพูดเลย
นั่นแหละแล้วเขาก็ยิงและ SMD ก็ยิงแล้วมันก็ถามว่าขอศพได้ไหมครับแล้วก็โดนยิงอีกรอบนึงแล้วเขาก็ขับวนอีกรอบนึงครับแล้วก็เอารถมาจอดที่เดิมแล้วก็ไปครับแล้วก็เอาเหมือนเอาอุ้มศพผมมาให้เพื่อนครับ ที่เพื่อนผมเล่ารอบที่แล้วนะประมาณนี้ครับพี่
นิกนิกนิกกี้เดฟใช่ไหมไม่ใช่นิกกี้นี่เนาะ
นิกกี้เดฟนิกกี้เดฟ
คือพี่ต๊อดเอาง่ายๆไอไอเรื่องของอะตรงเนี้ยผมก็เอาคืนมาแล้วที่ว่าให้พวกพี่ยืมอะอันเนี้ยผมต้องพูดตรงๆเลยนะว่ามันคนในแก๊งผมมัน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 รู้สึกไม่ค่อยดีกันอะ
อ่าเข้าใจเข้าใจถ้าถ้าเป็นฟ้าพี่ก็ทำอย่างนั้นเหมือนกัน เข้าใจพี่เข้าใจ
เซนมาแล้วนะพี่
พี่เข้าใจ
ครับผม
เห็นไหมล่ะ
เนี่ยเซนที่เล่าเรื่องร้านบน
เออเซนเซนอ่า SMD ได้ขับรถไล่ยิงปะ
เขายืนยิงหน้าร้านครับผมขอรถคืนแล้วเขาก็เป็นคนยิงครับยิงไล่สามเม็ดแล้วก็มีคนขึ้นรถผมด้วยคนหนึ่งครับ เขาบอกว่าไปด้วยครับไปด้วยครับแล้วผมบอกอย่าเลยพี่อย่าเลยขอศพกับรถคืนหน่อยแต่เขาบอกว่าไม่ได้ยินครับพี่
เดี๋ยวผมไปไอ้ตรงนั้นมันมีแค่ผมมีปืนคนเดียวนะ
ใช่ครับ
ผมยังไม่ได้ขับรถไล่ยิงใครเลยนะ
ไม่คุณยืนอยู่หน้าร้านหรือเปล่าครับ ยืนยิงอยู่ครับ
เราจำจำได้ไหมใครเป็นคนยิง
ก็
มีมีแค่ผมมีมีแค่ผมคนเดียวนี่แหละ
เออแต่เขือก็บอกไม่ได้ยิงมันสรุปใคร
เออเอาไหนจริงเอาไหนปลอมนะ
เออใช่
พี่พี่พี่ยังจับใจความได้อยู่เลยนะแต่ว่างงเนี่ยไอ้เรื่องยิงแค่อันเดียวน่ะ
คือคือเขาอันนี้ผมพูดตรงๆว่าเขาเป็นคนยิงนะครับอันนี้ผมยังยืนยันเพราะว่าผมเป็นคนขับหนีเขาออกมาครับ
อ่าเคยยิงจริงใช่ไหมหรือว่าไม่ได้ยิง
ผมผมไม่ได้ยิงเลยนะเพราะว่าผมยังไม่เห็นคุณเลยผมเห็นคุณตอนสุดท้ายก็คือตอนที่มาคุณขับมาหน้าร้านแล้วน้องผมให้ศพคืนผมเห็นคุณ
เผื่อแม่งโดนโดนช้อนต่อด้วย
คือผมวนสามรอบแล้วครับเผื่อคือผมรอเอาศพอยู่ผมตอนที่คุณขึ้นรถผมไปรอบหนึ่งอ่ะที่คุณขับกลับมาที่ผมลงไปเอาศพแล้วคุณก็ขับกลับมาผมก็กลับขึ้นรถไปอะครับ
ไอตอนคุณมาเอาศพอะผมยังไม่เห็นเลยด้วยซ้ำผมยืนยืนอยู่ในร้านแต่ว่าผมบอกไอเลียวว่าให้เอาศพคืน
อันนั้นอันนั้นคือจังหวะรอบที่สามแล้วครับที่ผมได้รอบที่ได้ศพคืนนะครับได้ศพเพื่อนคืนอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เพราะว่าผมไม่ได้ยินเสียงคุณเลยแล้วก็ไม่เห็นเหมือนกัน
โอเคงั้นพี่ขอคุยกับแก๊งแป๊บแป๊บหนึ่งได้ไหมฮะ
คือเอาง่ายๆพี่ต๊อดอันนี้ผมจะพูดในในมุมฝั่งผมเลยนะ
ครับ
คือน้องๆผมมันก็รู้ว่าผมกำลังจะไปเล่น
ติดตามตลอดการครับพี่ไว้อีกเก้าร้อยพรุ่งนี้นี้
ครับของแค่ยืมไปมันผมว่ามัน อันนี้ผมไม่ว่าไม่ไม่ได้ว่าฝั่งพี่นะแต่ผมว่าฝั่งผมมันมันมันก็น่าจะรู้กันอยู่อ่ะมันไม่น่าไปแหลมกันหรอก
B M S D H R S
อันนี้ผม ผมก็มั่นใจในแก๊งผมเหมือนกัน ตรงเนี้ย
อ่ะอันนี้พี่ถามเฉยๆนะมันเป็นไปได้ป่ะถ้าแบบมีมือที่สามอ่ะเพราะถ้าไอ้เขือมันทำมันน่าจะยอมรับอ่ะเพราะไอ้เขือ
ไม่ผมผมผมไม่ได้ยิงเลยพูดผมพูดจริงๆผมยังไม่ผมเพิ่งมาเห็นรถเขาอะตอนหลังสุดเลยจริงๆผมยังไม่เห็นเขาเลยด้วยซ้ำ
เออมันมีน้องที่ไปกับเขือด้วยครับอีกสองคนอ่ะคนนั้นเขามีคนขึ้นรถแล้วตอนเย็นเขาก็บอกว่าเขาขึ้นรถผมจริงๆครับ
มันมันมีแค่ไอ้ที่นั่นอะมีแค่นิกกี้ลีโอ
โอเคถ้าไอ้เรื่องขึ้นรถอ่ะมันมัน
ไอ้ขึ้นรถอะผมยอมรับเพราะว่า
ใช่ใช่มันมันบอกไปแล้ว
เพราะผมคุยบอกว่าผมขอลองขับหน่อยนะเพราะผมยังไม่เห็นคุณนะเพราะว่าตอนนั้นมีแค่คุณเนี่ยหัวม่วงที่ตายแล้วก็มีแฟนเขาที่นั่งอยู่บนรถ
เอางี้เรา
แต่เรื่องยืนยันขอรถผมก็ไม่ได้ยินนะครับ
เรา
อยู่บ้าน
เอางี้เราเดี๋ยวรอแป๊บนึงได้ไหมเดี๋ยวขอคุยกันแป๊บนึง
ได้ครับเนี่ย
โอเคมา
มามามาไม่ไม่ไม่
มันไม่ให้ยืมก็ช่างมันต่อให้น้องเราผิดยังไงก็แก๊งเราไม่เป็นไรมันไม่กล้าช้อนหรอกเชื่อ
ไม่แต่กูเชื่อไอ้เขือนะ
กูเข้าใจกูก็เชื่อมันกูก็เชื่อคนในแก๊งอยู่แล้ว
ขอโทษขอโทษ
แต่ว่า
ไม่ผมขอโทษไปแล้วตอนแรกผมตอนที่มาคุยพี่บอกให้ผมมาคุยในไอดอปอะผมมาขอโทษเขาผมมาพูดดีๆเลยถามนะเคได้เลยผมพูดกับเขาดีแบบดีสุดๆแล้วผมขอโทษอะไรเขาหมดแล้ว
ไม่มัน
แล้วรอบสองพี่สายฟ้ามาคุยแล้วพี่สายฟ้าก็บอกว่า
หลังจากนี้มึง ต้องเด็ดขาดกับคนในแก๊งแล้วไอเขือก็ตอแหลเด็กในแก๊งนอกกรอบจัดเลย
ไอ้เหี้ยบางทีมึงต้องหมอบก่อนอ่ะบางจังหวะ
ไม่อ่ะอันนี้กูถามเฉยๆนะเขื่อมึงไม่ยิงจริงใช่ปะน้อง
ไม่ได้ยิงผมยังไม่เห็นเขาเลยผมไม่เห็นเขา
เออไอ้เหี้ยถ้าเรื่องยิงอ่ะกูก็เชื่อมึงนะเว้ยกูเชื่อมึงจริงๆเพราะมึงไม่ใช่คน
ตอนสุดท้ย
ผมก็ไปอยู่นะ
คือถ้าไอ้เขื่อมันยิงอะมันยอมรับไปแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งไอ้เขื่ออันนี้กูแค่แบบ
ไอไอเรื่องขับรถอะผมยอมรับเลยว่าผมขับจริง แต่ว่า
เออเรื่องขับรถอะมันบอก
เรื่อง
เข้าใจเข้าใจ
หมดแล้วครับ
อันนี้คือ
เจ็ดร้อยที่เลิฟน้องคนนี้รัก
แบบว่า ถ้ากูถามตรงๆนะเพราะว่าเขาเขาก็ไม่ได้มี
พี่เสม อ
ขอบครับนารากุลขอบคุณครับน้องขอบคุณครับน้องเลิฟ
อะไรเงี้ยเขาก็อาจจะวางตัวเป็นกลางหรือว่าแบบดิมเฮดเขาอาจจะแบบมองว่า ไม่อยากให้ยืมอะไรเงี้ยอันนี้กูคิดเล่นๆเฉยนะแบบเขาอาจจะโดนเบมาอะไรเงี้ย
หาเรื่องมาโดนหาเรื่องมาเหรอ
แบบว่า
คุยแล้วมันคุยได้
ดีเมเขาอาจจะบอกว่าเอ้ยแบบว่า เอาแบบเอาของคืนอะไรเงี้ยอะไรอ่ะเรื่องทั้งหมดก็อาจจะเป็นแค่เรื่องแบบ เรื่องที่มันแบบไม่เคยไม่เคยเกิดขึ้นอะ
ไม่มี ไม่มีอะไรเลย
เออใช่มันอาจไอเหือมันอาจจะไม่ได้ยิงจริงๆอ่ะแต่เขาก็แค่แบบว่า
เออ
ทำเรื่องให้มันแบบว่าไอ้นี่หรือเปล่
ดูน่ากลัวขึ้นหาเรื่องหรือเปล่า
ทำเรื่องให้มันแบบว่าเออ
ประเด็นคือถ้าเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ของไม่ได้ยืมของจากเขา
ไม่เรา รถเรา ก็ไม่ได้ขโมยผมก็มองว่ามันไม่ไม่ดูไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้นเลยอะ
เออเรื่องเรื่องแบบนี้มันคุยกันได้ ขนาดเราไปไปเอารถอะไรมาขับมันยังไม่ว่าเลย
ที่จริงเรื่องแค่นี้ไม่ได้ต้องเอาของคืน
ยืมแก๊งได้ไหมพี่ ลองหาลองหาอะไรยังยืมแก๊งได้ไหมยืมแก๊งยืมแก๊งคืออะไรอะ
แต่อยู่ดีวันนี้แม่งแข็งแปลกๆนะครับ
มาแล้วพี่
อันนิกกี้อยู่ปะ
ผมเหรอพี่
นิกกี้นี่ใช่ไหม
เออ
เล่าเล่าให้พี่ฟังหน่อยดิ
พี่คือผมจะเล่าตั้งแต่แรกนะพี่ที่ผมเจอตอนเช้าเลยที่ผมงัดเช้าเช้าเลย
อ่า
คือผมไปงัดตอนนั้นผมงัดคนเดียวใช่ไหมยังไม่มีเอริโอยังไม่มีใครเลย
อ่า
ผมไปคนเดียวแล้ว ใช่แล้วผมไปเจอเขาร้านบนอ่ะเขามากับประชาชน
อ่าฮะ
ไล่แล้วผม
ไม่เขา
ตาย
เขาเดี๋ยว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 เอามึงพูดก่อนก็ได้
เรื่องเรื่องนี้ไม่ไม่เกี่ยวกับขโมยรถนะ
ประชาชนคือ
ประชาชนเพื่อน
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คนในแก๊งเขานั่นแหละพี่
แต่เขาไม่ได้ใส่เกราะ
ใช่
ไม่ได้ใส่ชุดแก๊งใช่เลยไม่ได้ใส่เลยเลย
พี่ฟังนะ คือเขาตอนที่มาคุยหน้าบ้านอะพี่เขาเขาบอกว่า คือเขาอะใส่เกราะใส่อะไรแต่เขาฝากบอกไอ้หลุยมา คือไอ้หลุยบอกว่าเขาลืมใส่เกราะคืออย่างเงี้ยแล้วเขามาพูดต่อหน้าพวกผมอะคือเขาบอกว่าเขาใส่เกราะอะไรใส่เห็นเป็นสูตรแก๊งอะอย่างเงี้ย ตอนที่คุยหน้าบ้านนะพี่แต่บอกกับไอ้หลุยอีกอย่างหนึ่งอะถามไอ้หลุยดิ
บ้า
ไอ้หลุยเพิ่งมาบอกเมื่อกี้ผมก็เพิ่งรู้
จริปะ เฮียอย่างนั้น
ถามไอ้หลุยดิ
ครับไม่มีเลย
บอกกับไอ้หลุยอีกอย่างหนึ่งบอกกับผมอีกอย่างหนึ่งอะผมก็เพิ่งรู้ตอนที่อยู่ในเบลบนเมื่อกี้
แล้ว แล้ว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 พี่งงอะไรไหมพี่ คือผมพอพอเขาเขาที่แรกผมไปอ่ะเขาลงรถมาสองคนเลย แล้วประชาชนคนหนึ่งแล้วแก๊งคนหนึ่งใช่ป่ะ
อืม
แล้วแล้วเขาบอกว่าเขาใส่ชุดแก๊งมาทำไมเขาไม่ลงไปช่วยเพื่อนอ่ะแต่แรกอ่ะเพราะว่าเพื่อนเขาโดนแทงผมผมผมแทงเขาตายอ่ะเพื่อนเขาอ่ะใช่ใช่พี่ แล้วผมขี่กลับมาแล้วเอ้ยแล้วผมแบบอยู่อยู่ตรงนั้นอ่ะ แล้วเขาชุบเลยอ่ะคืออะไรอ่ะพี่แบบแบบไม่ใส่ชุดแก๊งอ่ะ
เออตอนแรกไอ้นิกกี้อะมันจะมันจะไปแจ้งสภาแต่ว่าผมบอกว่ายังไม่ยังไม่ไม่ต้องแจ้ง
ชุบเลย ใช่ใช่
อืม
ใช่พี่ แล้วแล้วเขาผมก็งงเลยแบบ ผมก็โพสต์ทวิตถามนะพี่ว่าหรือว่าพี่ฮิโรชิแบบว่าเอาเอาประชาชนมาชุบเลยเหรอครับแบบยังยังไม่จบอ่ะพี่พี่เข้าใจไหม
อืมแต่ฝั่งเขา
ใช่ผมผมผมโพสต์ไปสามรอบอ่ะพี่เขาเขาไม่ตอบกลับทวิตผมเลยอ่ะทั้งที่เขาอยู่ในเมืองห้าหกคนเลยแบบเป็นสิบอ่ะใช่พี่
เข้าใจ
เขาอยู่เยอะตอนนั้นอ่ะ
ใช่อยู่อยู่เยอะมากพี่อยู่เยอะมาก ใช่แล้วแล้วแบบพอพอไปเจอกันร้านนั้นใช่ไหมเขาบอกผมบัฟผมยังไม่ได้บัฟเลยเลยคือไปเจอกันร้านมือสองไงพี่แล้ว แล้วผมตอนนั้นแบบผมมีแบบเรียวรีมีใครแบบมีเพื่อนแล้วห้าประมาณห้าคนอ่ะพี่ แล้วไปแทงเขาตาย แล้วผมแบบว่าพี่เข้าใจไหมแบบมันไม่ตอบกลับทวิตผมอ่ะแบบ ทั้งที่อยู่อ่ะพี่ แล้วผมก็ไปตะโกนตายตายแบบตายดังอะพี่แล้ว แต่แต่ผมไม่ได้บัฟเลยนะผมแค่พูดแค่นี้แบบแล้วผมบอกบอกว่าอะอะไอฮิโรชิทำไมไม่ตอบกลับทวิตเลยอยู่ตั้งอยู่ตั้งเยอะอะใช่ผมผมพูดแค่นี้เลยเขาบอกผมบัฟผมก็งงเลย
อืม อืม
ไม่มันพูดตอนเขาสลบด้วยพี่
เออแต่สลบหมดเลยพี่เพราะว่าผมมันเป็นตัวสุดท้ายอะที่ตายอ่ะ
ใช่
เราอาจจะโดนเอาพูดตรงๆนะอาจจะโดนแบบโดนเหลี่ยมก็ได้ไม่ต้องคิดมากเว้ย
ใช่พี่แล้ว
อ่ะอ่ะกูพูดตรงๆนะเหมือนเหมือนแบบเอาเหมือนเหมือนโดนลบเหลี่ยมอ่ะก็คือแบบว่าจริง ๆ มันไม่ได้มีอะไรหรอก
ไม่ไม่
ไม่มีเลย
แต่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 สำหรับกูอะกูคิดว่าน้องๆอะไม่อยากให้ฟ้ายืมแต่ไม่รู้จะกล้าพูดยังไงอะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่แต่ไอ้ฟ้าตัวตัวกูรู้นิสัยมันเว้ยตัวไอ้ฟ้าเองอ่ะมันมันเป็นคนแบบมันให้ได้อยู่แล้ว
อ่า
เหมือนน้องๆมันอคติกับเราเว้ย
ถูก
น้องๆมันอะไม่อยากให้ยืม
ตอน
แต่ก็ไม่กล้าเถียงอะ
ใช่
พี่สายฟ้ายังไม่รู้เรื่องเลย แต่พี่สายฟ้าเข้าเมืองเข้ามาแล้วก็ทักบูธหาผม แล้วก็บอกว่าพี่ไม่ได้เข้าแก๊งแล้วนะแล้วก็ไม่ได้ให้ยืมของแล้ว แต่ว่าพี่สายฟ้ายังไม่รู้เรื่องเลยนะเขายังมาให้ผมเล่าให้ฟังอยู่เลย
แล้วมันเจอมันคุยไอ้สายฟ้ามันเจออะไรมา
คนในแก๊งเขาอาจจะไม่โอเคอะไรเงี้ย
น่าจะคนในแก๊งเขาแล้ว
อ๋อเหรอ
อยากชนกับน้องๆเขาอะครับ
กูจะบอกให้นะเด็กในแก๊งมึงรวมหัวกันตอนแหลกูไปดู stream ของฮิโรชิมาตอนงัดร้าน
ไม่รู้ว่าพี่ผมผมมองว่าเรากับฮิโรชิแม่งไม่เคยมีอะไรต่อกันอ่ะ
ใช่เหรอ
ถูกถูก
แบบ เป็นแบบไม่เคยไม่เคยมีอะไรต่อกันจริงๆ
ถูก ถูก
เอางี้เรา
ครับติอะไร
เอางี้กู
นักหนาวะ
กูว่าหาทางออกไหมหาทางออกเลยไหมคุย
ยังไง
คุยกับมันแล้วก็ผมคิดว่าอ่าอย่างน้อยอ่ะให้ขอโทษกันไป เพราะว่าถ้าเราจบมาก็จริงถึงเราไม่ได้ยืมของเขาอะถ้าจบมากลัวมันตีต่อเลยไง
ไม่แต่ผมขอโทษเขาแบบพูดดีมาก
อ่ะเข้าใจพี่
นะนะ
กูเชื่อมึงกูเชื่อมึงเขือ
ตอนนั้น ตอนที่มาคุยหน้าบ้านผมขอโทษเขาดีมากเลย
พี่เชื่อมึง แต่ว่าบางครั้งเราต้องแบบแกล้งโง่หน่อยอ่ะไม่ใช่แกล้งโง่ดิต้อง
ยอม
ยอมอืม
หมอบได้หมอบตอนนี้
ใช่ เพราะของเรามันก็ตีได้เฉพาะแก๊งเดียวอ่ะ
อ่ะแล้วตอนนี้ถ้าสมมติเราเตะได้ประเทศปุ๊บฮิโรชิซ้อนเลยก็ยุ่งเลยนะ
ที่ยืม ที่ ที่ยืม ใช่ ที่ยืมที่ยืมมันมาน่ะ เพราะว่าเอาไว้สำรองนะ แบบว่าขาดเหลือ
แต่ที่ที่ตอนที่ตอนพูดก็ถูกนะ เพราะว่าถ้าเรื่องเรื่องแบบไปเอารถอะเอารถเขาไปอะไรเงี้ยเขาก็มองว่าเราเป็นขโมยอยู่ดีอะเขาก็ซื้อได้ไป
มันมีสิบมันมี
เขาจะตีเรา
protect สิบสี่วันปะ
มีมีนะพี่
เขาเพิ่งจบไปเนี่ยพี่ตอน
ใช่เพิ่งมีเพิ่งเพิ่งมี story ไปเราไปขโมยรถเขาโดนปรับอีกโดนปลดปลดไอ้นี่อีกเขามี protect อีก
ถึงบอกว่าจะขอแล้วอะแต่เขาบอกว่าไม่ได้ยินอะเจ้าของรถบอกไม่ได้ยินแล้วก็โดนอยู่ดีอะ
อืมก็ดีแต่ดีดีดีกว่าเขาไปไปเรียกไปสภา
ก็ต้องยอมยอมไปก่อน ถ้าอย่างนั้นอะถ้าต๊อดบอกว่าเอาของฮิโรชิมาไว้เป็นสำรองเผื่อก็จบ
อืมเอาตามนั้นแหละเขือกูเชื่อมึงนะ
ค่อย
แต่แต่มึงเข้าใจพี่อยู่นะเขือ
เข้าใจพี่เข้าใจพี่
โอเค
กูก็เชื่อมึงจริงๆ กูมองว่ากูกูยังไงกูก็ดู
ไอ้นิกกี้
เพราะว่าเวลามึงมึง
ครับพี่
ทำผิดอะไร
อันไหนผิดไม่ต้องไปเถียงนะมึงไม่ต้องมึงพอเรียกเขาไปคุยไม่ต้องไปเถียงเขานะ
ไม่พี่ผมผมขอโทษตั้งแต่ตอนนั้นแล้วพี่กับพี่เขือพี่
อ่าโอเค โอเคน้อง โอเคเดี๋ยวไปคุยกัน
หรือเอาแม่งเลยอ่ะ
ปะ
ผมผมคุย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 กับพวกไอ้เสือแล้ว
จบมาไม่มีโปรเจกต์หรอพี่
ครับพี่กรณ์ว่าไงพี่
เล่ฟ้าให้หน่อยดิ
ได้ครับ
หัวเรือบอกก็ได้พี่ถ้าพี่บอกอ่ะ
โทรเรียกไอ้ฟ้ามาคุยเอาพี่พี่ยูตาช่วยช่วยเรียกหน่อยครับพี่
น่ารัก
พี่ฟ้าพี่ฟ้า พี่ตอนพี่ตอนกับพี่ก๊อตคุยหน้าบ้านหน่อยพี่
โอเคแต่ฟ้ามันก็ได้ที่เดียวนะ
ไอ้ในประเทศเราไม่มีเรื่องอะไรติดกัน
เขากำลังกำลังมาครับพี่เขากำลังมาครับ
ไอ้ตอนในประเทศเราไม่มีอะไรติดขัดกัน
มีดิพี่ ในประเทศไม่ไม่มีมี
แต่ก็จะมี
เสียงพี่สะดุดอ่ะ
ใหญ่กว่า
รีคอร์ทีหนึ่งพี่พี่พี่เปา
พี่เซนพี่
จะพูดตรงๆคือศัตรูที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อะ
ปกติยังปกติยัง
ปกติแล้วครับพี่โทษ
มันชอบหายใช่ฟ้ามันชอบหาย แต่ว่าคุยมันก็เป็นทางที่ดีกว่าไหมอย่าใช้อารมณ์เลย ถ้าใช้อารมณ์ได้นะแต่ของมึงต้องมี เข้าใจปะใช้ของได้จบมาปุ๊บเดี๋ยวมึงเจอกูต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ของเราไม่มีไงน้อง
ว่าไงบ้างเนี่ยพี่พี่ต๊อด
อ่าพี่ขอคุยกับฟ้าแป๊บนึงได้ไหมแล้วค่อยมาคุยกับน้อง
ได้ครับได้ครับ
อ่าก็นั่นแหละพี่ก็ฟังน้องมันมาแล้วก็นั่นแหละ พี่อาจจะผิดจริงนั่นแหละแต่ว่าขอจากจะขอโทษฟ้าไงขอโทษ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรครับ
เออเพราะพี่อาจจะผิดจริง
จริงอันคือผมมันไม่ได้อะไรนะมันแต่ไม่ใช่ว่าผมไอ้นี่ไปแบบผมผมก็คุยกับคนในแก๊งให้นะพี่คือคือของที่ให้ไปมันเป็นของแก๊งด้วยคือ
อืมอืมพี่เข้าใจ
ผมคือผมเป็นห่วงก็จริงพี่แต่แบบ
เออแก๊งก็ต้องมาก่อนเนี่ยเข้าใจเข้าใจ
แล้ว
ผมไม่อยากข้ามหน้าข้ามตาคนในแก๊ง
แก๊งแก๊งมึงไม่โอเคอ่ะแก๊งกูเหรอ
มันมันเป็นใครโอเคเหรอพี่มันไม่โอเคตรงที่ว่ามันแบบมันพูดกันเลยมันบอกพี่ฟ้าผมไม่ไม่เอานะพี่คือของทุกคนมันก็เหนื่อยฟาร์มกันมาให้ยืมไปแล้วแบบมามาปล้นกันอย่างนี้แบบมาบัฟมาอะไรแบบเต็มบบอ่ะ
ตอด
มันมันก็เลยงงกันว่าเอ้ย
เข้าใจ
ฝั่งผมไปทำอะไรให้
ครับพี่
สัญญาเสียสัญญาแล้วเอาแม่งเลย เดี๋ยวพี่จ่ายค่าเสียเวลาในประเทศให้เอาฮิโรชิแทนเลยสามล้านเดี๋ยวกูจ่าย
แป๊บนึงพี่
ถ้ามึงโอเคกูโอเคเอาเลยของเราพอแล้วใช่ปะ
มันมันพอแก๊งหนึ่งพี่
ก็พอแก๊งหนึ่งไงเดี๋ยวพี่จ่ายค่าสัญญาให้จ่ายค่าเสียสัญญาไดมอนด์เฮดเลยเอาฮิโรชิก่อนเลยตัวส้นตีนนะ
มัน
ปล้นเฮียอะไรกูกูแค่ยืม
คุยคุยคุยกับน้องมันก่อนไหมพี่
กูโอเคกับสายฟ้ากูไม่โอเคกับแก๊งมัน มาอคติอะไรกันนักหนากูบอกว่ากูยืมกูยืมกูยืม
ไม่พี่มันไม่ใช่แบบนั้นไอไอไอยืมมาส่วนยืมผมเข้าใจ
แต่ผมว่ามองไดมอนเทนก่อนนะไม่งั้นได้ฟรีนะ
แต่คือตรงนั้นน่ะมันมันพี่เข้าใจครับว่ามันมันมันไม่โอเคกันอ่ะพี่เข้าใจไหม
พี่เข้าใจ
อันนี้พี่ถามพี่พี่
แต่น้องแต่น้องพี่ก็ยืนยันแล้วมันก็ไม่ได้แหลมไอ้เขือกับไอ้นิกกี้มันก็ไม่ได้แหลมก็ยืนยันแล้ว
ถามตรงๆเลย
ตรงนี้
ปา
ถูกไหม
ครับพี่
กดถูกใจให้หน่อยครับ
อันนี้พี่ถามตรงๆนะไม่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 ได้มีใครแบบว่า ไม่มีใครเบมเองมาใช่ปะแบบฝั่งทีมเฮดไม่ได้มีอะไรแบบ เพราะเราไม่เราไม่เอาพูดตรงๆเราไม่เคยมีอะไรต่อกันเลยนะถ้าเรื่องแค่แบบขึ้นรถกับเรื่องแค่แบบ
อืม
งัดร้านมันไม่น่าแบบมันไม่น่า
เรื่องแค่นี้ไม่เอาเป็นประเด็นได้ในเรื่องของของพวกนี้ยกเว้นแต่พวกมึงจะอคติกับพวกพี่
ขนาด พี่พี่เลยสงสัยไงว่าฝั่งดีเมเขาไม่ได้เขาไม่ได้แบบขู่อะไรมึงมาใช่ปะ
อันนี้พูดถึงใครดับเบิลเฮดเหรอ
ใช่เขาไม่ได้ขู่อะไรมึงใช่ไหม
เขาไม่ได้
ไม่ได้ขู่ไม่ได้
ไม่ได้ขู่
ไม่ได้ขู่
แบบให้ยืมของอะไรเงี้ย
แต่ว่าเรื่องแค่เนี้ย
ไอไอเรื่องของจริงฝั่งเขาก็ไม่ไม่ได้รู้ด้วย
ถึขนาด
ว่าผมว่าฝั่งผมให้ยืม
แต่เรื่องแต่เรื่องแค่เนี้ยมันไม่น่าเป็นประเด็นได้ เพราะว่าเรื่องแค่เนี้ยมันแค่บัฟแค่เนี้ยมันมันหยวนหยวนได้เว้ยแต่แบบถึงขนาด
เอางี้เอางี้เอางี้
ว่ามันเกินไป
เอางี้พี่อ่าพี่ว่าไงก็ผมก็ว่างั้นละ
อ่ะว่าไงก็ว่างั้นงั้นงั้นกูตีงั้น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 กูไปเดี๋ยวกูไปจ่ายเคลียร์สภาขอตัดเลย ขอตัดไดมอนเทสเลยแล้วก็เปิดกับฮิโรชิเลยจบ
พี่เปาสวัสดีครับพี่เปาสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
สวัสดีครับ
กูผิดหวังกับไอ้เขือจริงนะ ไม่คิดว่าจะรวมหัวกันตอแหลคนในแก๊ง คนในฮิโรชิสตรีมตอนงัดร้านนน
งั้นไปบ้านเลยไปไปบ้านก่อนเราไปบ้านเลย
พวกกูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกม พวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say ทางเดินของพวกกูมันมากกว่าคำว่านักเลงพวกกูกำลังไปสู้จนวันสุดท้าย SMD กูกำลังใช้ พวกกูกำลังไฟไม่ว่าจะไปที่ไหน yeah.